พี่น้องผาดุกไส่มากถทดสอบพว่วมแข็งแกร่งกระลางสือบัตรค้นขายไปใส่บุกเด็กหน่่ยนักเรียนก็มีนักศึกษาเด็กหน่อยนักเรียนทัศนาจรเด็กหน่วยนักเรียนก็มีผู้ใหญ่ก็มีพี่น้องมีถูกรุ่น ปีนต้นไม่แม่พี่น้องแต่เบื้องเดียวยายสิบห้าค่ะปเบื้องเมื่อนี้เด็กหน่อยไลย่พี่น้องเปินคล้ายบัดรศาจักหน่อยขยับพ่ปีนเนาะมูรอม์ออกไปขยานถ่ายวิดีโอกับพ่อคนขา,ายถามหอดอายุเด้พี่น้องอายุเท่าไรพี่เซนพ่อเนี่ยว่าหาสิบสามเหลว คนสิเป็นสนวนปากเห็นบาท่างไปเดี๋ยวย้ายสิภาคไปท่างขึ้นสิเป็นสวนปากนักศึกษาพวกผู้เล็กหน่อยพี่น้องมีหลานไอติมมิลานทุกย่างน้ำเด่มพูนละใหม่สวนปากทดสอบ ปีนต้นใหม่พี่น้องทับเบิ้้าถูกชายมันปีนต้นใหม่เคยแม่อยู่ตัวน,นั่นเล็กหน่อยตอนนี้ใหญ่จักหน่อยพุทธากับปีนได้พี่น้องนี่่นกับมาปีนขึ้นกันพุทธามีทุถกรุ่นพนักงานใช้เสียสีแดงพี่น้องคน, <c oughs> นไปกับเด็กหน่อยนักเรียน ไปก็เล็กหน่อยนักเรียนเใช่ไหมนปาปาเรโฟผู้สาวพี่น้องผัวผู้สาวกับมี่ลุ่นเดียวกันเด็กหน่อยไปน้ำเป็นลุ่นลุ่นลุนไปปีนถ้าเบิรงถ้าน้ำเบิรงคู่ฟื้สิเป็นใส่เสีอสีแดง

Vous avez deux mousquetons, ils sont de couleurs différentes, ils sont de en plus, pas de la couleur. Et ce qui est important, c'est qu'ici, par exemple, vous avez un mousqueton qui est ouvert, comme ici, en forme de PC, ok Ici, vous avez un mousqueton en forme de plus. Je ne peux pas venir le faire n'importe où, je peux que venir le faire au niveau des petites bagues rouges ici, qui servent en fait à activer le système de qui comme situe là D'accord Mais il ne faut pas venir comme ceci. C'est des vieux mousquetons, du coup, ça marche pas toujours, mais pas comme ceci ou pas comme cela. C'est pour la démo, du coup. Des fois ça pas quand même comme ceci, mais pour être sûr que ça marche, je peux venir aligner cette partie ici avec la partie rouge, donc comme ça, et à ce moment-là, petite toute et il se ferme, ok Maintenant que le souci est fermé, je peux ouvrir le deuxième, donc j'appuie sur la cachette, et avec le doigt, il s'ouvre, ok Je vais faire pareil avec le deuxième, donc comme ça, et là, je suis à avec deux mousquetons sur le câble, je ne fais rien, du coup je reprends le Vous avez vu, je n'ai pas besoin de tenir mes mousquetons, je peux me tenir quelque part autant que je me tiens au câble. พื่อยากเลียนรูปปีนต้นใหม่นี่เห็น่เพิันสาธิตอยู่มาได้เบิรทุถูกรุ่นพี่น้องิ่นสาธิตเห็นบหมผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้สาวเล็กหน่อยมีเบิร์ุถูกรลุนฟันซ่าติตวิธีวิธีปีนต้นใหม่ อันนี to to. <laughs> ้ทางขึ้นไปผุนเห็นนะทางขึ้นพุ่น่ะเต้นโยงโยงอยู่เทิงเทิงดีได้พี่น้องนี่สวนปากเด็กหน่อยทั้งนั้นเห็นแลผู้ใหญ่กะมีผู้ใหญ่กะอยากล่องคือเด็กหน่อยพุ่นเต้นโยงโยงอยู่เทิ่งเมนเบิร์ตนี่เด็กหน่อยเป่นวันหยุดมาเที่ยวสวนปากเด็กหน่อยลุ่นเห็นนะมกุมนี่เป็นสาธิตวิธี วิธีปีนต้นไม้วิธีใส่เครื่องมือห้องนี้ซ่อมเล็กหน่อยปีนพี่น้องนี่ความแข็งแกร่งของเล็กหน่อยปีนดีเลยพี่น้องผ้ารูปผ้าเต่ามาเล่นมาเที่ยวเสียปีนเป็นสวนปากปีนต้นไม้้ลูกชายเริ่มเดี๋ยวเห็นบ่ปีนปีนต้นไม้เห็นบ่ปีนต้นไม้ เริ่มปีน เพิ่นศึกษาพวกจำพวกที่ว่าปีนต้นใหม่นะปีนอ้องปีนต้นใหม่วิธีวิธ,วธีใส่เชือกใส่ยังวิธีปีนผาปีนเขาปีนเชือกวิธีใส่เครื่องมือเสียเพิ่นฮัดฮัดเท,ท็ดฮัดจับเออดีเนาะพวกนักปีนทั้งหลายซุ่มเพิ่นมักปีนต้นใหม่นะ ปีนผ้าปีนหนาผ้าปีนเชือกจับใหม่เออดีเนาะจำพวกที่ว่าเด็กหน่อยเลี้ยนหลู่่ะพี่น้องเป็นสวนปลาเลี้ยนหลู่สำหรับคนมักปีนผ้าปีนตุนใหม่ปีนเชือกคือเบิ่งลูกใช่ Tu manges et tu l'apprends. Lucas est tout seul. <laughs> non, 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 l'autre côté, l'autre côté, Amandine, l'autre côté. Neko. Cool. le, cadre sur le Hein? <laughs> Amandine, pourquoi tu n'es pas restée chez David? Amandine, pourquoi tu n'es pas restée chez David? Amandine, reste chez David. อืมดีเนาะพี่น้องสำหรับเบี้ยนรูนแบบน,น,บบนี้แต่ว่ามาฮอดนี่มาฮอดนี่เรียบอ๋อแบบนี้นี่เอง

ออต้อสแตนเขาว่าท่านได้ออกสแตนผู um, ้ใหญ่ดีเนาะพี่น้องภาพลูกเต่ามะเล็นมะเที่ยวแบบปีนต้นไม้แบบนี้

กว่าเฮ้ยอีซี่าม่าเอาเ่นเดนปูกริสยานยานเนี่ยละม่มาว่าสนโอ้่นอื่นแม่เบิ่งเดี๋ยว่นจะไดยหอดอุโมงค์เลยเห็นะพมคนหลอดอุโมงค์ หนีว่าอากาศดีพี่น้องพ้นตกมาจากน้อยอากาศดีบ่หอนคือเก่าเออสแตนเออฮะฮนั่นสินอยากยังหันมั้ยยังคั๊ ซ <laughs> <laughs> ื้อบัตรซื้อบัตรเขาเล่นเกมนี่ดูกชร้วะ่ะเอ้ยไกลอยูวัสันท่าทางเดินทางเกมไกลอยูวัสัน Nhi xí nhạc nè phi nông đếch nội Nè Ừ Stand Vậy xí Oh, bye bye. <c> Oop, fella. Ngan <Risons> nak kun, ngan nak kun. Ngan nạc kun, ngan na nak งานนะักข <c oughs> ึ้นด้วยอากาศดีมาอนี่อากาศดี <c oughs> นี่ปีนเสือแล้วนี่เสือกเสืออเสือก หญ้าขึ้นพั่วแย่พั่วแย่หัวควานพั่วแย่หัวควนหญ้ขึ้นทางสูงทางยากเด้พี่น้องพวกเกมยากเกมเพิ่นสิยากขึ้นจักนอยพ่ก็ยืนลุ้นนํากันบัดนี้ใต้เสือกบัดนี้พ่ว่าอากาศดีบ่ฮ้อน เมื่อวานนี่โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยหอนไหลพอดีฝนตกมากย่ามเศร้าแต่เศร้าออกมาจากบ้านกับฝ้าลูกมานี่อากาศดีมื่อนี่ ไปเนี่ยว่าส,ะสะั่นๆมียังมีเวลาว่าสันมันขาดลูกชายว่ามันขาดด้วยเด็กหน่อยว่ายสิบหกนี่ก็เลยอยากดูอยากล่องเล่นน้องพี่น้องว่ายนี่ทดสอบความแรงแข็งแกร่ง ກ็ยังอยากเล่นตามภาษาเด็กหน่อยคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ปินเสียกปินเสีย ơ ồn nhạc cưới nữa bạn thương thương <laughs> hôn chịa

O cabra. ເພញ່າວ່າສິໄປຟ້າສິນດີີພິນຍ เพิ่นสิรับแสงผัวเนี่ยบอสว่างพี่น้องขอโทษจได้ไรเพิ่นสิย้อนแสงตะเวนท้ายพิษท้ายพิษอะไรเนี่ยใต้เสือ